สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเดี๋ยววันนี้แอดก็จะมีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะและแอดก็เป็นสะพานบุญนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ข้ามไปได้เลยนะคะแอดก็เป็นแค่แนวทางให้นะคะเผื่อว่ามีใครอยากจะเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะได้มีโชคต้อนรับปีใหม่กันนะคะช่วงนี้อากาศเย็นก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ต่างจังหวัดคงจะหนาวมากเลยใส่เสื้อผ้ากันนะคะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะปกติก็ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วน้องแอดก็พูดไป <laughs> ให้ใส่เสื้อผ้าจริงๆแล้วนะคะ ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะอากาศเย็นลงมากเลยนะคะแอดก็ดูข่าวอยู่นะคะส่วนทางใต้ก็น้ำท่วมนะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้กับทาง ใต้นะคะทุกคนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็แอดเป็นกำลังใจให้ค่ะน้องเหมียวนวดใหญ่เลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมนะคะวันนี้แอดก็จะมีตัวเลขของคุณยายฝันแม่นนะคะคุณยายฝันแม่นมากเลยงวดที่แล้วนะคะคุณยายก็ฝันแม่นได้เก้าเก้าสี่ตรงๆเลยนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสี่เก้านะคะแต่ทีนี้ว่า แอดก็เพิ่งเจอกับคุณยายนะคะ พอแอดได้เลขจากคุณยายแอดก็รีบเลยนะคะเพื่อที่จะมาลงให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะถ้าเกิดแอดมี อะไรดีๆเด็ดๆแอดก็จะรีบลงให้เลยนะคะเนาะไม่ต้องไม่ คือจะได้ไม่ต้อง คือบางคนอาจจะไม่มีตัวเลขไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะได้ไปหาซื้อเอาไว้หน่อยเนาะติดไว้สักหน่อยก็ยังดีนะคะอย่าลืมสะสมบุญนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ของแอดทุกคนนะคะเป็นสายบุญอยู่แล้วชอบทำบุญนะคะสะสมบุญเอาไว้เยอะๆนะคะเหมือนเหมือนกับว่าเราเดินทางไปไหนเราก็ต้องใช้ เวลาเราเดินทางไปไหนใช่ไหมคะเราต้องใช้น้ำมันใช่ไหมคะ ถ้าเกิด รถของเราไม่มีน้ำมันเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้เช่นกันนะคะส่วนการสวดมนต์ก็เหมือนกันนะคะถ้าเราไม่สะสมบุญไว้เยอะๆนะคะ ถ้าเราทำบ้างไม่ทำบ้างเนาะเราก็ทำให้สม่ำเสมอนะคะไม่ต้องใช้เวลานานหรอกค่ะเอาเวลาที่เราสะดวกเนาะ แอดมีในท้ายคลิปนะคะตัวเลขของคุณยายนะคะดูให้จบนะคะแค่สามนาทีกว่าๆไม่ถึงสี่นาทีเลยนะคะแอดคิดถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะแต่ว่าแอดไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะพอดีว่ายุ่งๆเนาะแอดก็ขอให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของแอดนะคะโชคดีนะคะร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เนาะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะต้อนรับปีใหม่นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แอดอาจจะพูดเร็วใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับมาดูได้นะคะเนาะ เห็นไหมคะมีหกห้าศูนย์ หกสองเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์สองเจ็ดอย่าลืมกลับด้วยนะคะเลขหกกับเลขเก้าก็เป็นเลขเดียวกันนะคะส่วนแอดนะคะก็จะติดไว้เลยหกกลับเลยนะคะนะคะแอดเป็นแนวทางให้นะคะแฟนคลับและ เอฟ ซี ใครที่ชอบก็ตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ